ร่วงใช่ไหมคะ เออ มันดูแบบพิ้วๆ มันดูพิ้วๆ ปิวๆ หวานๆนะชอบเอฟเฟกต์ค่ะก็ลอง ลองใช้เอฟเฟกต์นี้ดูนะคะ มีใครเข้ามาไหมเนาะ อย่าเพิ่งเข้ามานะหนูไลฟ์แป๊บเดียว ชอบไหมเพื่อนๆชอบเอฟเฟกต์นี้ไหม คลื่นไม่ค่อยนี่เลยอะ Test test 안녕 ฮัลโหล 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 ชอบไหม ชอบเอฟเฟกต์นี้ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล กินข้าวก่อนค่อยไลฟ์ดีกว่า เดี๋ยวขอ กินข้าวก่อน เดี๋ยวขอกินข้าวเที่ยงก่อนนะคะ กินข้าวเที่ยงเสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอชาร์จแบตให้เต็มนะคะ เดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่นะ